กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีไปทุกท่านที่เข้ามาหาชมส่งน้องคำเด้อบ่พรคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี่ก็ แปลงรถจักแล้วหรือยังเนาะน้องคำยังบ่ฮู้เลย <laughs> การตามไอคิวเบิดมื้อก็ขอโทษขออภัยมาหลายเด้อ ที่เบิ่งกัน เนาะ อย่าเพิ่งเปิดเพิ่งเนื้อเบื่อน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยพักเบิ่งพักส้มต่อไปเด้อ ให้กำลังใจเข้ามาหน่อยเด้อพี่น้อง เอาน้องไอคิวอยู่เมื่อนี่ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเส้นเก่าเส้นเคยนั่นแหละเนาะที่ เมื่อนี่ก็ครึมๆพี่น้องคือฝนสิตก ยังเอาไอคิวอยู่เฮือนยาเถาอันนี้ก็คือเฮือนยาเถาเนาะ น้องคำไอคิวมานอนนี่ก็ มีแต่ยุงครบมึงได้บ่ ยุงลายเพราะว่ามันไก่ป่า ทางนี้ไปมันก็สิเป็นป่า เพิ่นบ่ค่อยอยู่เฮือนหรอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มีคนอยู่เฮือนเพราะว่า เพิ่นออกไปอยู่นอกวัดพุ่น ยุงครบแก้มเพิ่น เอาปูนทาไว้แต่ว่ามันหลืบออกเลย ไอคิวตอนนี้กำลังนอนอยู่เนาะ ว่าสิไปเบิ่งพอไอคิวจักแปลงรถแล้วหรือยังมื้ออื่นสิได้ไถนาอยู่บ่หรือแนวใดเนาะ กล้วยไอคิวไว้นี่ เสียงยังเฮ้ย เป็นอะไรแล้วล่ะบัดนี้ ยังบ่แล้วเพิ่น
แบ่งเสียไพ่ในตัวเฮือน5 โมงกว่า
ให้ได้เห็นป่องป่อง หรือว่าในเรื่องนี้เสากลางนี่ในหลุมนั่นก็ได้
เห็นแล้ว
ได้ปะ ใส่เกือบผ้าใบเลี้ยงแบะพี่น้อง
นี่ตื่นบ่
พอไอคิวจะเขียนยังพี่น้องเอ้ยบ่ ให้
สบายดีพี่น้อง
แบงไปกล้วยน้องหน่อยแป๊บหนึ่งแบง ให้น้องแบงเอาน้องพี่น้อง ยุงอะไรหลายนั่นเดียวเอามันกินนมนะ ยุงกินข่อยสองสามบ่อน ไปทางนั้นก็เตะบาน สบายดีพี่น้องคุจิหล่อพี่น้องเอ้ย คุจิหล่อมาป่นแรงนะ มาป่นกินกับหยอดขา เฮ้ย
ขุดตากแดดไว้แหมเลย ค่ำแล้วยังร้อนอยู่เนาะ
แม่น เด้นี่คือต้มบ่ใหญ่ปานใดเฮ้ย เอา
เป็นปีเลย
ฮะ
โอ้ยนี่น้อยนี่ เบิ่งในกล่องคือตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวตัวจริงบ่ใหญ่ปานใด
ไว้ติดๆกัน นี่น้องแบงค์เอาน้องถาพี่น้อง
แหมคาดิ
พอไอ้กี้ยังเป็นหลุดหมดเลย
แปลงรถไถก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย มาจับกล้องให้น้องคำแป๊บหนึ่ง จักหน่อยสิไปแปลงรถไถอีก ยังแปลงรถไถบ่แล้ว
มันสิแล้วอีกสิมืออื่น
แล้วอยู่ดอก มื้อนี้ต้องแปลงให้แล้ว อื่นก็ออกไปไถนาหว่านข้าว เราบ่ได้ไถดอก <laughs> มีคนไถเนาะ เพราะว่าเราไถบ่ได้ เฮ็ดหนักผิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหนักบ่ได้ ผิดพยาธิเจ้าของ
เลยก็ตัวใหญ่มาเบิ่งใกล้ๆนี่ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ อยู่เด่น
ใหญ่แล้วเนาะ
นี่เติบ
อุ้ยยุงกินคันเด้
ยุงลายเนาะ
ยุงลายอยู่ไกลป่าอยู่ป่า
แม่น ลองแบ่งเบิ่ง ไอคิวค่ะ
ขุดจิหล่อมาป่นแลงพี่น้องเอ้ย อุ้ยเงือบยอดคาสุดยอดเลย
แม่น
ผักตำลิ้นก็หลายเนาะ ยอดผักตำลิ้นแต่ยอดใหญ่
ถ้าสิบ่บุกมือ
กินกับลวกผักอุ้ยสุดยอด ตำลิ้นก็หลายหลายสะออนผัก สะออนผักตำลิ้น
ไม่ไปกินบ่ค่อยเมื่อก็ไม่ไปเก็บนะ
บ่ เพิ่งเก็บอีกเทื่อ
หญ้าได้รับบ่ได้อ้ามบ่ หญ้าข้างบ้านนะ
ลองเก็บมื้อเช้านะ เฮ็ดผัดก็แซ่บเด้อเนาะ
แซ่บนะ
ตำลิ้นมันหวาน
มันเสียมบา น้องเด็กเอาน้องขาคือสิอะไรยุ่งกับลายกันแล้ว
เออยุงกิน <laughs> จับกล้องกระติ่งพี่น้องเอ้ย ยุงกิน ทั้งเก่ายุงทั้ง จับกล้อง
คือซับเพลนะมาทา
แม่นอยู่ ยุงลายต้องทา
โปรดตัวนี้โอ้ยตัวบ่ใหญ่แล้ว
ตัวนี้น้อยป้าผู้สิพอปน ตัวน้อยแท้
แม่นนี่ใช่
นี่คุยหนึ่งคือบ่คุดซะ
เฮ้ยกล้วยน้องอีกนะฮะ
คือบ่คุดจะคุยในผักกาดเลย นี่ตัวนี้ก็มีนี่ นี่ดินนี่
ใช่
ดินนี่ใหม่นะ นั่นใหม่นะเอาใหม่ออก นี่ขาวๆนะ
นี่
เออ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
โอ้บ้านเจ้าบ้านนั่น
เอา
ไม่ใช่มันกล้วยจีเรา
ที่คุยหนึ่ง นี่คุยหนึ่ง
แม่นเป็น
ก็คิดว่าตัวนั้นมันเป็นคุยกิโลเฮ้ย
มันเป็นดินขาวดินโคลน
นี่คือคุยกิโล แบบว่า คุณต้องห้ามมัน
เล่น ตัวมันบ่อยากใหญ่ปานใดมันบ่คือจิหลอกคลองเนาะ มันก็บ่คือจิหลอกให้หน้าเพราะว่าจิหลอกให้หน้ามันสิอ้วนกว่า
กิโลกิแล
จิ้งหรีด
เรียบร้อยนี่คุยหนึ่ง
ใช่ไหม
นี่ กดตรงน้ำนะ
แม่นว่าจะตัวกับ
แม่น ขุดจิโร่ยำแรงๆเมื่อปนเมื่อขัว
แม่ละค่ำได้พี่น้องเอ้ย
ข้ามแล้วแดด
แดดแห้ง
คำแดดนี่คืออยู่คำแดดนี่ตลอดไป จะน่าผัด ฝนตกอีกแล้วบัด
เฮ็ดก็ออกลายหัวน้องอาโทรมาบอก
ทำที่เคฟเฮ็ดเนาะ
จะกินอยู่น้ำป่นเฮ็ดเนาะ อ้วนอยู่ด้วยท้องอ้วน
นี่ได้อีกเลย
ท้องอ้วนขนาดพี่น้อง ตัวน้อยแต่ท้องมันตุ่ม
นี่คุยหนึ่ง
ร้อยบังน้องปีนเด้อ
ตื่นแล้วไว้เลย แป๊บเดียว
ไว้รอดตื่นก็ได้บังน้องปีน คอยกล้วย ไอคิวนอนแป๊บเดียว อุ้มได้ปะเคยบอกมันอุ้มมาดู
แบ่งอุ้มได้บ่
เอออุ้มเอา ตัวดำดำ วังเวบ่พอไอคิวนี่เนาะเห็นอยู่บ่โตจิรอ เห็นอยู่
เห็น
<laughs> ตากล้องเห็นหรือจะเห็นเลย อุ้มน้องได้อยู่บ่
ปุ๊บมัน อุ้มมาเฮือน
อุ้มได้อยู่บ่กินเจ้า
ได้ดิอุ้ม ขาดบ่าไปแล้ว <laughs> คน น้อยอุ้มคนใหญ่
อุ้มเจ้าก็สิใหญ่ซะเด้ เอาไปสอยหญ้าว่าเราเฮ็ดอันนั้นเราเฮ็ดหยังวะธรรมะ
เมื่อนแม่
หายบ่
เรากำลังหยั่ว
หายบ่
มันเมื่อนแม่ได้ฟื้นบ่จื้อ
หายอยู่ คือบ่ได้ยินเสียงหายซะ
เจ้าหรอจ้ะ นายฮะแม่เพิ่น <laughs> นี่เจียงไข่น้อยหนึงพี่น้องเอ้ย
แม่น
น้องแบ่งอุ้มอัน
เนี่ยพี่น้องเอ้ยคันมาอยู่สองคนเป็นอันนี้แหละพี่น้องแบบพี่น้องเห็นนี่แหละ แบบพี่น้องเห็นในคลิปในหยังแหละเฮาก็บ่ได้ตัวแล้วก็บ่ได้จกตาอีกพี่น้องเอ้ย ความจริงเลย พี่น้องเอ้ย ไปตัวบ่ได้จกตา หาอยู่หากินแบบนี้แหละอยู่สองคนเมีย ยากลูก
ตื่นดิ
พูดนี่มันมีหลายคนแน่เอาให้ พี่แบบผู้นั้นเฮ็ดอันนั้นคือว่าอะไรเนี่ย ให้ลงให้ลงนา อยู่พุ่นกับเมื่อดำหน้าสามีจืดคือเก่า เมื่อดำซอยเพิ่นเพิ่นกันนะ อยู่พุ่นกับมีไฟมีแต่พออันเนยไทยนาย ก็น้องตาล ใหญ่จ่อยเมื่อสัตว์เล่นๆกับใครน้ำเขา เพิ่นก็หาว คือเมื่อวาน เพิ่นได้ตกกะเมื่อวานนะ อยากเป็นโน่นเป็นบ่ออย่างเงี้ยเพิ่นโอ้ย
น้องตาลขาดบ่
น้องตาลคนขาดปลาสนี
พ่อใหญ่ก็ขาดบ่
อะไรเลย เออพี่ ให้ปลาลูกมึงดูในกระตาในร้ายเติบสิวะ พี่น้อง ยังหมูข้าวป่นพี่น้องพูดอีกจักหน่อย ให้น้องแบงค์เป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อปลาลุง น้องแบงค์เป็นมือกล้องให้ ตะกี้น้องแบงค์อุ้มไอคิวกับยา ป่านนี้พอไอคิวเอา เปลี่ยนกันเอา ก็เลิกจ้ะ เนาะ
มันดินทรายอยู่เลิก
อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ อันนี้
คันอยู่ห้วยนั่นแหละยาก
นี่พี่
เลิกอยู่คันอยู่ห้วย
ตัวใหญ่เติมเนาะ เห็นอยู่บ่นี่
เห็น
จุดสักก่อน พี่ใหม่กับเมื่อพี่น้องเอ้ยคุดพอปนจังหน่อยฮะกับสิเมื่อ แล้ว ตัวใหญ่ปานใดเนาะให้ปลาลูกมันใกล้ๆดู
ตัวน้อย
กินบ่เบิดเฮ้ยน่ะกระไร อุ้ยคือควายหมดป่ะนี่ปุ๊บ ปุ๊บทหารยาม
อุ้ยหมด
ทหารยามแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งเรื่องเห็ดนะเออ หาพี่น้องเห็ดอันนี้เนาะ แถวเดินนะไม่ใช่ไง เนาะ
เห็นไปหาก็สิแถวหลังเถียงกัน
จนเหี่ยวพี่น้อง เห็ดไข่พี่น้องเอ้ยในลายเติมเนาะ
เฮ็ดน้ำหมาก
เฮ็ดเผิง
แม่นในลายเติบ อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้อง สบายดีพี่น้อง พูนไอคิวกะ จะเอ อันไหนอันที่ขาวเมื่อบ่โอ้